สเตลเหรอ แล้วมันคืออะไรเหรอ
นายนี่ไม่รู้อะไรเอาซะเลย ว่าแต่ทำไมเราถึงได้ถูกรับเชิญล่ะ สเตลเป็นแค่องค์กรน่ะ ฉันได้ยินมาว่าหัวหน้ากิลด์ใหญ่ๆหลายๆกิลด์ก็เข้าร่วมองค์กรนี้ด้วยล่ะ ว่ากันว่าองค์กรนี้ไม่มีข้อกำหนดใดๆในการบริจาคหรือภารกิจเฉพาะ แต่ก็มักจะจัดกิจกรรมออฟไลน์ขึ้น ฉันคิดไม่ถึงเลยว่าเราก็ถูกรับเชิญด้วยเช่นกัน
จดหมายฉบับนี้ไม่ได้ระบุว่าเป็นของใครนะ
อาจจะหมายถึงสตูดิโอของเราก็ได้ แต่ฉันก็รู้สึกว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ
มาร่วมกิวกับฉันเถอะนะ เฮ้ย
อะ
ฉันไม่ไปนะ พวกเธอไปกันเลย
ทำไมล่ะ ฉันคิดว่านายน่าจะไปนะ บางทีอาจจะมีคนที่รู้จักนายก็ได้นะ
จะมีคนรู้จักฉันจริงๆเหรอ
ถ้าอยากรู้ก็ลองไปดูสิ ว้าว ดูน่าอร่อยจังเลย
เฮ้ย กินช้าๆก็ได้ เดี๋ยวก็ติดคอหรอก
นั่นมันกิวซิงหยวนนี่
ใช่ พวกเขามากันแล้ว
คนที่เดินนำหน้าคือหัวหน้ากิวซิงหยวนใช่ไหม นั่นคนที่เดินข้างหลังเขาน่ะคือมือสังหารสินะ ว้าวรถหรู คราวนี้เป็นใครอีกล่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกๆคนจำเหมียวเหมียวซอนได้ไหมคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ รักนะ
ว้าวว้าวเธอคือเหมียวเหมียวซอนนี่เอง น่ารักฝุดๆไปเลยครับ
เอ๊ะ นายคือผู้เล่นที่ชื่อว่าลืมฝุ่นใช่ไหม
เธอรู้ได้ยังไงกัน
มันจะต้องเป็นนายอยู่แล้ว ถ้าเป็นผู้ชายทั่วไปจะต้องหลงใหลในความน่ารักของฉันแล้วสิ มานี่เลย เผลอไม่ได้เชียวนะ เอาเป็นว่าไว้ค่อยเจอกันใหม่แล้วกัน พอดีเพื่อนของฉันมาแล้วล่ะ
อะไรนะ ตรงนั้นมีอะไรกัน
นี่นาย ไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่าเนาะ
อืม
หัวหน้า เดิมทีฉันว่าจะไม่มาน่ะ
เธอไม่มาพวกเราคงเสียใจแย่เลย เพราะเธอคือกัปตันทีมของพวกเรา
นั่นคงเป็นยูกิสินะ ผู้เล่นที่เคยเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ เธอเป็นคนแรกที่ลงทะเบียนของเกม ฉันได้ยินมาว่าคนที่ลงทะเบียนเป็นคนแรก สามารถเลือกรูปลักษณ์ของตัวละครได้อย่างอิสระ ยูกิในเกมมีหน้าตายังไงกันนะ ฉันว่าก็งั้นๆแหละ ไม่เห็นสวยตรงไหนเลย สมควรแล้วที่เธอกลับไปเป็นเลเวล0อีกครั้ง
นี่คนสวยกำลังพูดเรื่องอะไรกันอยู่ล่ะครับ อ๋อ ลืมแนะนำตัวเอง ฉันคือนักฆ่าแห่งกิวซิงหยวนนะ หน้าที่หลักๆของฉันคือดูแลกัปตันให้ดีที่สุด
อะ ไง จุนเทียน
ยูกิ เธอจะไปไหนหรอ กัปตันครับ
จุนเทียน จุนเทียน ยุนเทียน นายอยู่ที่ไหนนะ
นี่ ทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ล่ะ
จุนเทียน
<laughs> พูดอะไรของเธอน่ะ ใครกันเหรอยุนเทียน ว่าแต่ทำไมเธอต้องมานั่งร้องไห้ตรงนี้ด้วยล่ะ
ในที่สุดฉันก็เจอนาย
กัปตันทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ นี่นะแกนะเงียบไปเลย ถ้าเกิดว่าฉันเดาไม่ผิด เขาคือคนที่คุณตามหาใช่ไหมครับ
หัวหน้าทำใจซะเถอะครับ
อย่าเสียใจไปเลยนะครับ
<laughs> อะไรกันเนี่ย มากอดฉันทำไมกันยูกิ
เปล่าน่าฉันแค่ดีใจที่นายยังจำฉันได้
เอาอีกแล้วนะ เธอนี่พูดอะไรแปลกๆอยู่เรื่อยเลย หน้าตาของเธอกับในเกมเหมือนกันจะตาย ทำไมฉันจะจำไม่ได้ล่ะ
<laughs> งั้นหรอกเหรอ นี่นาย เธอเป็นเพื่อนของนายเหรอ
อ๋อ ใช่ เรารู้จักกันในเกม และเธอก็เป็นเพื่อนกับฉันในเกมด้วยละ ยูกิ สองคนนี้เป็นเพื่อนของฉันเอง
ทุกคนครับ หันมาทางนี้ก่อนครับ พวกคุณทุกคนคือผู้เล่นจากเกมซอสแดนซึ่งมีโอกาสน้อยมากๆ ที่เราจะได้มาเจอกันในงานนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมาลิงเกมกันเถอะครับ
นี่มันอะไรนะ
เจ้า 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 นี่คือการแข่งขัน PK ออฟไลน์ครั้งแรกได้เริ่มขึ้นแล้วครับ ผู้เล่นคนไหนที่สนใจเข้าร่วมการแข่งขัน โปรดลงทะเบียนที่นี่ได้เลยนะครับ เราจะเริ่มการแข่งขันขึ้นอีกใน 5 นาที
ว้าว ว่าไง สนใจเข้าร่วมไหม
<laughs> ไม่ไหวหรอกมั้ง มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย เธอล่ะ
เลเวลของฉันยังน้อยอยู่น่าขอผ่านแล้วกัน
ย่อ เอื้อ โอ้โห ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นหลงเอ๋อเทียน ที่ได้รับ
เกิดอะไรขึ้นนะ
เรียกรถพยาบาลมาแล้วครับ